มาแล้วเรามาดูในการทำชุดดอกนะครับเดี๋ยวพ่อสมัยครับคือตอนกักโศก ใบไม่ร่วงเนาะ
ใบไม่ร่วงครับ
ใบไม่ร่วงนะครับ
ใบบ่ร่วง
คือผมจะบอกอีกอย่างนึงว่าในการกักโศกหรือบีบน้ำให้เขาน้อยๆเนี่ยเพื่อที่จะเอาชุดดอกไม่จำเป็นที่จะต้องกักโศกจนใบเหลืองร่วงนะครับ มันต้นมันจะโทรมคือในการทำทุเรียนอ่ะให้มันมีความสมบูรณ์อ่ะ ชุดใบเนี่ยมันเป็นเหมือนโรงครัวปรุงอาหารนะครับผมจะให้ความสำคัญกับใบมากๆเลยนะครับผม คือกรณีใบเป็นครัวปรุงอาหารนะครับ ผมรักษาใบผมห่วงใบมากนะครับ ผมจะเป็นสายที่แบบทุเรียนทำใบใบจะหนาแน่นตึบ แล้วในการกักโศกผมไม่แนะนำให้กักโศกจนใบเหลืองร่วงเขย่าใบร่วงไม่เอาเพราะต้นมันจะโทรมนะครับ กรณีเนี้ยเราสามารถทำชุดดอกออกมาได้โดยที่ใบไม่ร่วงเห็นไหมนี่ ชุดดอกเต็มตึบเลยอันนี้คือปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับเห็นไหมออกยันยอด นะครับระยะเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเราเดินน้ำดันน้ำส่งเต็มที่เนี่ย ดันน้ำส่งเลยขั้วดอกจะยืดยาวนะครับแล้วผมก็ทำใบใหม่ซ้อนออกมาเพราะฉะนั้นไม่ว่าทุเรียนผมจะทำแค่2ใบโฉบสารหรือใบเดียวโฉบสารในสวนพี่แดงนะครับ ต้นมันจะไม่โทรมนะครับแต่ที่ถึงแม้ว่าถ้าคุณจะทำแค่3ทำ2ใบหรือจะทำ3ใบก็แล้วแต่ แต่คุณไปกดน้ำกักโศกให้ใบมันเหลืองร่วงแล้วก็กระแทกน้ำอ่ะ มันสูญเปล่านะครับปุ๋ยยาที่ฉีดพ่นไปในการบำรุงใบอ่ะมันร่วงไปกองที่ดินนะครับ แล้วจะได้ดอกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยต้องมาวัดกันอีกทีนะครับแต่สำหรับผมนี่คือ ผมให้ความสำคัญกับในเรื่องของใบผมเน้นในเรื่องของการฉีดพ่น ธาตุอาหารทางใบนะครับให้ใบเขาได้รับธาตุอาหารแล้วส่งเสริมให้การออกดอกมาตามใต้ท้องกิ่ง จะเห็นว่าใบผมเนี่ยตั้งแต่ปลายใบเห็นไหมครับผมเก็บใบหมดเลย ใบไม่มีร่วงแต่ว่าดอกเนี่ยออกยิบเลย ตั้งแต่ปลายกิ่งมายันท้องกิ่งแล้วออกทุกกิ่งเลยนะครับนี่ ออกทุกกิ่งไล่ทุกกิ่งเอาไปดูต้นอื่นได้ไม่ได้โชว์อยู่ต้นเดียวเนาะ
ยังเนาะ
ออกทุกกิ่งจริงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ใบเนี่ยใบเต็ม ใบยังเต็มอยู่ดอกออกเต็มนะครับ ยันยอด นะครับระยะนี้ คือปกติผมจะให้พ่อสมัยเขาแต่งดอกออกแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเหลือไว้ให้หมอต้นได้ดูก่อนว่าดอกมันเยอะแค่ไหนเราค่อยมาแนะนำในเรื่องของการแต่งดอกนะครับผม นี่
จังซั่นล่ะ
เห็นไหม
แบบไม่กวาดเลยไม่กวาด
นี่
เอา
ผมมาเป็นสายทำใบเขาเรียกทุเรียนทำใบ
ว่ามันบ่
ใบจะแน่นตึบ ดอกเต็ม
สามรอบสี่รอบ
ประมาณนี้นะครับ
ดอกบานทุกครั้งกับปลาทุกรอบ
เพราะนั้น ให้ข้อคิดไว้นิดนึงนะครับว่า ใบมีความสำคัญ ในเรื่องของการเอาชุดดอกนะครับ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องกักโศกจนใบเหลืองและใบร่วงถึงกระแทกน้ำนะครับ มันอยู่ที่เทคนิค และก็อยู่ที่ธาตุอาหารนะครับ ผมพูดเสมอว่าผมใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับ ในการบำรุงต้นทำชุดใบและเปิดตาดอกนะครับ จะเป็นปุ๋ยกิฟฟารีนโดยหมอต้นสวนตาแป้งนะครับ นี่ ใบ จะสมบูรณ์ใบเต็มแบบนี้นะครับ จะมีสลัดร่วงบ้างคือตามอายุใบที่เขาแก่แบบนี้ แค่ใบสองใบนะครับ แต่ไม่ได้ร่วงกาวทิ้งใบทั้งต้นนะครับ แต่ดอกเนี่ยสามารถทำดอกออกมาแบบนี้ได้ เดินออกมาดีทุกกิ่งนะครับ แบบนี้เลย โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ปุ๋ยกิฟฟารีนโดยหมอต้นสวนตาแป้ง แล้วก็บำรุงทางดินโดยยิปซั่มสวนตาแป้งครับผม ขอบคุณครับ